กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้าสาธุ
ส่งกันบ้านทุกวันเลยค่ะพระอาจารย์ เอ่อ มีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สนุกอยู่กับ การดูปอดพองยุบ
อืม
แล้วก็ พยายาม ดูอยู่ตลอดเวลาค่ะพระอาจารย์
อืม
เพลิดเพลินกับการเห็นปอดพองยุบ เวลาตื่นนอนมาก็ทำแล้วเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเพราะนอนแล้วปวดหลัง ต้องลุกขึ้นมานั่งเพื่อให้มาดูปอดพองยุบ เหมือนกับว่าตัวเอง ไม่รู้ว่าทำมากเกินไปหรือเปล่าค่ะพระอาจารย์ แต่ก็เพลิดเพลินกับ กับการเห็น เห็นปอดทำงานเห็นดินน้ำลมไฟทำงานนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาตอนที่นั่งสมาธิวิปัสสนาเนี่ย ก็เห็นความคิด เห็นสัญญาทำงานก็ยังมีเสียงพระอาจารย์เข้ามาบอกว่า เขาเป็นของเขาแบบนั้นเป็นธรรมชาติของเขา ไม่ต้องไปเบื่อเขา เห็นความคิดจินตนาการเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตามก็ยังมีเสียงพระอาจารย์มาบอกว่า ก็เป็นหน้าที่ของเขามันเป็นเรื่องของเขามันเป็นหน้าที่ของเขา เดี๋ยวเขาก็ไป แล้วก็มีสัญญากับสังขารมันก็เกิดขึ้นอะค่ะพระอาจารย์ บางช่วงที่ ไม่ได้เห็นการพองยุบเนี่ย ก็ถามตัวเองว่า เห็นกายในกายไหม ตัวสังขารอีกตัวหนึ่งก็บอกว่าเห็นเห็นปอดพองยุบ แล้วก็มีตัวสังขารอีกตัวถามอีกต่ออีกว่า เห็นเวทนาในเวทนาไหม ตัวอีกตัวหนึ่งก็ตอบว่าเห็นคือพอใจที่เห็นดินน้ำลมไฟทำงาน พอใจที่ที่รู้แล้วว่า เราอาศัยดินน้ำลมไฟแล้วก็อาศัยนามทั้งสี่ ก็ถามไปเรื่อยๆอะค่ะเห็นจิตในจิตไหมเห็นจิตผ่องใส เห็นธรรมในธรรมไหมเห็นกุศลเพราะเราไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าศีลควรควรปฏิบัติอยู่เสมอ แล้วก็มีสังขารกับสัญญาก็ถามต่อไปอีกว่ามีความจำที่พระอาจารย์พูดเมื่อวานนะคะ พระอาจารย์บอกว่า เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็เดินทางด้วยมรรคแปด พระอาจารย์พูดเริ่มต้นด้วยเจรจาชอบ แล้วก็เลี้ยงชีพชอบกระทำชอบ ก็ถามตัวเองว่า เราทำได้ครบหรือเปล่า เป็นลักษณะของสังขารกับสัญญา ทั้งจำแล้วก็คิดเขาทำงานด้วยกันนะคะก็มองเข้าไป ก็พยายามที่จะ พยายามที่จะ เอ่อ รักษา ปอดพองยุบพองยุบไปเรื่อยๆอะค่ะพระอาจารย์
อืมดีดี ถามว่าเราทำมากไปไหม จริงๆไม่ได้มากโยม ปอดก็ทำมากกว่าเรา ก็พองยุบมาตั้งแต่วันเกิด นะ เราเดินเขาก็พองยุบเรานอนเขาก็พองยุบเรายืนเขาก็พองยุบ มาตั้งแต่วันเกิด นะแล้วก็จะพองยุบไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ถามว่าก็เหนื่อยไหม ปอดไม่ได้บอกว่าเหนื่อย นั่นการที่เราไปรู้ความจริงที่เขาทำอยู่นั่นถือว่าเราเข้าถึงเนื้อแท้ของธรรมชาติ ไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่เรื่องของปอดพองยุบ เรื่องของรู้ก็ไม่รู้สิ่งนั้นก็วนไปแบบนี้เหมือนเดิม นั่นคือธรรมชาติไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือสิ่งที่มันมีอยู่ ทั้งภายนอกภายใน ทั้งธรรมชาติภายในธรรมชาติภายนอกต่างอันต่างทำหน้าที่กันหมดอย่างลงตัว กายก็ทำหน้าที่ ใจก็ทำหน้าที่รู้ก็ทำหน้าที่ แม้แต่ปอดก็ทำหน้าที่ด้วยตัวของปอดเอง ลมหายใจก็ทำหน้าที่เข้าเองออกเองนะ กายก็เคลื่อนไหวเองนั่นลงตัวหมดแล้ว นี่คือความปกติทั้งหมดเราไม่ต้องทำอะไร ก็แค่รู้อาการตามเป็นจริงแล้วเราก็จะอยู่อย่างปกติไปเอง ดีได้โยม ฝึกฝนต่อไป
ค่ะสาธุ